ไปต่อกันครับที่ข่าว MoneyExpo เชียงใหม่นะครับที่เราจัดผ่านพ้นไปเนี่ยมีเงินสะพัดมากกว่า แปดพัน ล้านบาททีเดียวนะฮะคุณภาคณีวิริยะรังสฤษดิ์ครับประธานจัดงานร่วมงานมหกรรมการเงินเชียงใหม่ครั้งที่ สิบแปด หรือว่า MoneyExpo สองพันยี่สิบสาม เชียงใหม่ภายใต้แนวคิด Green Finance for Green Living นะครับที่จัดงานไป สิบถึงสิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่เชียงใหม่ฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตก็บอกว่าบรรยากาศของงานนะครับมีประชาชนชาวเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมงานอย่างคึกคักส่งผลให้มียอดธุรกรรมทางการเงินการลงทุนทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์รวมกันกว่า แปดพัน ล้านบาทมีผู้สมัครใช้บริการภายในงานกว่า เก้าพันเจ็ดร้อย รายอันดับหนึ่งครับก็แน่นอนเป็นสินเชื่อบ้านและรีไฟแนนซ์บ้านนะครับวงเงินกว่า สี่พันสองร้อย ล้านบาทอันดับสองเป็นสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ครับวงเงินรวมประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทอันดับสามเป็นเงินฝากและสลากออมทรัพย์นะครับวงเงินรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาทอันดับสี่เป็นประกันชีวิตประกันภัยและ Bank Assurance นะครับรวมยอดทุนประกันกว่า หกร้อยห้าสิบ ล้านบาทแล้วก็อันดับห้านะครับเป็นบัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคลวงเงินรวม สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทครับย้ำกันอีกครั้งนะครับงานมหกรรมการเงินครั้งต่อไปซึ่งจะเป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้ด้วยเราจะจัดกัน สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ธันวาคมนี้ที่กรุงเทพนะครับเราจัดที่ Exhibition Hall เจ็ด ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ
ต้นเดือนหน้าไปใช้โปรโมชั่นและก็ธุรกรรมการเงินกันส่งท้ายปีนะคะ